นี่นะครับอยู่กับผม อยู่กับผมนะครับมัมมี่เองนะครับหรือว่าช่องเวียคุ้งนั่นแหละครับทุกคน วันนี้ก็จะมาทำการแกล้งนะครับทุกคนแปลว่าผมสุ่มผลนั้น แล้วก็ไปล่อนะครับว่าผมสุ่มผลได้ผลพิษนะครับ ดูซิว่าผู้เล่นนั้นจะอยากได้หรือเปล่าไปเราไปชมคลิปกันดีกว่าครับทุกคนไป แล้วคนนี้มันมันฟันอะไรกับผมเนี่ยฮะ มันมาฟันอะไรกับผม เดี๋ยวจะหาเรื่องเหรอน้อง น้องจะหาเรื่องเหรอไม่ครับพี่พี่เป็นพีพีครับน้อง <laughs> ใครน้องมึงเขาถามว่าใครน้องไม่มีใครเป็นน้องหรอกครับ โอเคครับทุกคนไป เราไปเริ่มภารกิจของเรากันเลยดีกว่า อันดับแรกนะครับทุกคนเรามาสุ่มผลกันก่อนนะครับว่าเราได้ผลอะไรนะครับเผื่ออาจจะได้ผลดีๆไง ดูดิ เรามาดูกันนะครับว่าผมได้ผลอะไร โอ้โห ผลดีมากๆเลยครับทุกคน อุ้ยขอบคุณมากครับอ่า เราได้เวลาละ ได้เวลาแกล้งละ แกล้งละ เอาผมเก็บ เป็นยังไงนะครับทุกคนผมขอว่า ผมบอกว่า สุ่มผล มาดูเร็ว เร็วว่า ว่าได้ผลอะไร อ่าผมจะล่ออย่างนี้นะครับทุกคนและดูซิว่าใครจะมานะครับ โอเคแล้วผมก็ดูนะครับว่าอะไร เฮ้ย นี่ครับทุกคนผมรอละมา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  มาเร็วมาใครอยากได้ผมพิดมา มาเร็วมา นี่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  ผมจะพิมพ์ว่า มันคือผลอะไรเหรอครับ ผล อะไรเหรอหรือครับ มันคือผลอะไรหรือครับ ดูซิว่าใครจะอยากได้บ้างครับทุกคน <laughs> คนก็บอกว่าขี้โม้เปล่า <laughs> เย่เย่มีคนบอกขี้โม้หรือเปล่านะครับพอดีว่าผมมีผลพิษอยู่ในกล่องอยู่แล้วทำให้สามารถแกล้งคนในนี้ได้นะครับ ผลเกลือเหรอ ผมจะพิมพ์นะครับว่าผลเกลือเหรอ โอ้ยใครครับพิมพ์ว่าเอามาจากช่องนี้ว่ะ อะไรครับเอามาจากช่องไหน กล่องเปล่า ผมจะพิมพ์ว่าเพิ่งสุ่มเมื่อกี้เลยครับ เพิ่ง สุ่ม เพิ่งสุ่มเมื่อกี้เลยครับ นี่ครับ <laughs> ปฏิบัติการแกล้งนะครับทุกคน เขาบอกว่าอะไรกัน ร้อนจัดมาเตลไหมครับ อ๋อ ดูดีทุกคนใครอยากได้บ้างมาดี ไอ ไอวอลฟูดอะคืออะไรอะ ไอพีฟูดเหรอ ฉันต้องการผล ขอโทษด้วยครับ <laughs> ใครอยากได้ตามมา ใครอยากได้ตามมาครับใครอยากได้ตามมา นี่ผมจะล่อไว้ครับผมจะล่อไว้ อ่าล่อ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  นี่เดินตามกันใหญ่เลย เดินตามกันใหญ่เลยครับทุกคน เย้เดี๋ยวผมผมขอล่อเลยล่อล่อล่ออีกทีหนึ่ง เย้เขาบอกว่าอะไร ที่ว่าไป อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมโกหกอยู่แล้ว <laughs> ผมนี่มันชั่วจริงๆเลยมัมมี่มันชั่วจริงๆ แล้วผมก็จะบอกว่า ผมขอ เอาไปทิ้งนะครับ เอาผมผมลืมผมลืมส่ง โอเค ผมจะเอาไปทิ้งนะครับทุกคน ดูสิใครจะตามมาบ้างไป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  ดูดิมีใครตามมาปะ เย้มีคนตามมาด้วย เย้ผมจะไป <laughs> ทุกคนครับผมจะผมจะเอาไปทิ้งนะครับทุกคน <laughs> วันนี้มีใครตามมาวะ ไม่มีใครตามมาเลยวะ เย้มีคนตามมาหนึ่งคนว่ะ เดี๋ยวผมขอไปล่อใหม่นะครับทุกคนเผื่อจะมีคนตามมาอีกเยอะๆเดี๋ยวผมขอตัวไปล่อไปหนึ่ง เดี๋ยวขอตัวกัน มามามาตามมาตามมา แหมไม่มีใครมากับผมเลย เอาไหม ผมจะบอกว่าเอาไหม เอาไหมครับ เอาไหมครับ เฮ้ย ผมเก็บไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อย เก็บแล้วครับ ก็เป็นว่าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็อย่า <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์เขาบอกว่าเอาครับ แต่ผมไม่ให้แล้วครับน้อง นี่ไงเออผมมาตึงไง เก็บแล้วใช่เปล่าครับ <laughs> ขอผลขอผล ก็คลิปนี้ก็สำเร็จเลยนะครับทุกคนสามารถหลอกคนได้นะครับทุกคน ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยกันนะครับทุกคนใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ถึงยี่สิบไลค์ด้วยกันนะครับทุกคนและ อี พี น่าจะมาใหม่นะครับและคลิปนี้ก็ขอตัวหน่อยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปนะนี่ไงฟันฟันเลย เนี่ยฟันกันเลยนะ ขอดูหน่อยอ่ะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูแล้วผมเก็บในกล่องตั้งนานแล้ว นี่ไง เนี่ยเอ้ย ทำทำทำเป็นทำเป็น trade นะครับทุกคน ทำเป็น trade ทำเป็น trade ทำเป็น trade ไปดิ ไม่ให้หรอกเว้ยไม่ให้หรอกเว้ยไม่ให้หรอกเว้ย ไม่ให้หรอกครับใครจะให้ผมพี่ล่ะเออ ไปละก็ขอคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่บ๊ายบายครับอืมดาบเยรู้นี่มันเท่จริงๆเลยนะครับทุกคน อืมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็รอชมยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยครับบ๊ายบายครับทุกคน
ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux อยู่นะครับทุกคน นี่เลยครับผม Cougar Store นะครับ เป็นเพจร้านเติม Robux นะครับทุกคนระบบ ไอ ดี Pass ด้วยนะครับ และรับกดผล game pass map Blox Fruits และ King Legacy ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ยังมีบริการ map ต่างๆ อีกมากมาย ยังไงก็ฝากร้าน Cougar Store ด้วยนะครับทุกคน
ใครอยากได้ร้านหนึ่งโหดเจ๋งๆงั้นร้านนี้เลย ไก่ย่างช็อป มีรหัสราคาถูกตั้งแต่ไก่กังธรรมดา ในราคา สามสิบสาม บาท และไก่กังอัปเกรดในราคา เพียงแสนถูกแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง และสามารถจ้างฟาร์มได้อีกด้วย ยังไงก็ฝากทุกคนไปตามร้านไก่ย่างช็อปด้วยนะครับ แม่พูดเลยหิวนะเนี่ยไก่ย่างเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวไปตามก่อนละกันบ๊ายบายทุกคน